ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีตัวช่วยที่ดี ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ มันต้องมีตัวช่วยเป็นอาหารเสริม
มันคืออะไรยะ
ช่วยทำให้เรามีระบบขับถ่ายที่ดี อย่างเมื่อวานเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตอน5 ทุ่ม ทุ่มบอกแม่หนูทำ IF มึงจะทำก๋วยเตี๋ยวมึงกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตอน5 ทุ่มจะ IF อะไร
กินสู้ตายนะ
เราก็ต้องกินสู้ตาย ดังนั้นเนี่ยเคยกินอย่างเงี้ยติดต่อกันแล้วไม่ถ่าย 5 วัน
บ้า
ที่ท้องหนูนี่นั่นพูดตรงๆเลยนะ
ป่อง
ป่องมาก แล้วสิ่งที่สำคัญคือมีกลิ่นปากกลิ่นตัว และสิ่งที่สำคัญคือหน้าหมองคล้ำหมด ไม่รู้สึกสบายตัวเลยผิวก็ไม่ดี พอบุ๊คโกะเนี่ยไปหาหมอหมอบอกว่าเราอะจะต้องมีตัวช่วยที่เรียกว่าผักผลไม้ แต่บุ๊คโกะถามทุกคนเลยว่าวันหนึ่งอะเราจะกินผักผลไม้ได้เยอะๆไหม
เป็นกิโลไม่ไหวอะ
กินข้าวมันไก่กล่องหนึ่งแตงกวาอยู่3 ชิ้น มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีตัวช่วยอย่างไฟเบอร์ วันนี้ที่บุ๊คโกะมาบอกคือตัว GLOWX FIBER FIT ตัวเนี้ยที่บุ๊คโกะทานบุ๊คโกะจะบอกเลยบุ๊คโกะทานมานานแล้วล่ะทานตั้งแต่เป็นตัว tester ทานหลายเดือนที่ผ่านมาสังเกตได้เลยบุ๊คโกะไม่เคยหยุดงาน แต่เรามีการเปลี่ยนแปลงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเพราะว่าที่บุ๊คโกะบอกว่าระบบขับถ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ถูก
ค่ะ